สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบกับฟังประกาศกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยเราก็จะมาพูดถึงพายุโซนร้อนเมกีนั่นเองครับเพราะว่า ซัดถล่มฟิลิปปินส์ยอดดับน้ำท่วมดินสไลด์พุ่งไปถึงห้าสิบแปดศพนั่นเองครับรายละเอียดจะเป็นเช่นไรก่อนอื่นก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จากยอดผู้เสียชีวิตจากพายุโซนร้อนเมกีซึ่งทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มในฟิลิปปินส์เพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อยถึง ห้าสิบแปด รายวันนี้ก็คือ สิบสาม เมษายนขณะที่หน่วยกู้ภัยยังคงเร่งค้นหาร่างผู้สูญหายในหมู่บ้านหลายแห่งซึ่งก็ถูกถมทับไปด้วยดินโคลนนั่นเองครับพายุโซนร้อนเมกีเป็นพายุรุนแรงที่สุดพัดเข้าสู่ฟิลิปปินส์ในช่วง สี่ เดือนแรกของปีนี้โดยมีผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในเขตจังหวัดเลเตทางตอนกลางซึ่งเกิดภัยพิบัติดินถล่มขึ้นหลายหลายจุดนั่นเองเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นระบุว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยถึง สี่สิบเจ็ด คนและอีก ยี่สิบเจ็ด คนสูญหายจากเหตุดินถล่มที่ชุมชนเกษตรกรรมในเมืองไบไบเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วและยังมีชาวบ้านบาดเจ็บอีกมากกว่า หนึ่งร้อย คนนั่นเองภาพถ่ายจากทางอากาศเผยเห็นสภาพของหมู่บ้านบูหงาที่จมอยู่ใต้ทะเลโคลนโดยมีเพียงต้นมะพร้าวและหลังคาบ้านเพียงไม่กี่หลังที่โผล่พ้นดินขึ้นมาให้เห็นเท่านั้นเองสำนักงานจัดการภัยพิบัติแห่งชาติฟิลิปปินส์รายงานว่าพบผู้เสียชีวิตอีกสามรายที่จังหวัดเนเนเนรอตโอริทันและอีกสามรายบนเกาะมินดาเนานั่นเองโอเซ่คาลองคารีนายกเทศมนตรีเมืองไบไบให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น เอ็น ฟิลิปปินส์ว่าปฏิบัติการค้นหาได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหลังจากที่ฝนเริ่มซาและเปิดทางให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปยังชุมชนบางแห่งบางแห่งที่ยากแก่การเข้าถึงได้นั่นเองทีมค้นหาส่วนใหญ่ต้องการใช้เพียงมือเปล่าและก็พลั่วขุดค้นหาร่างผู้เสียชีวิตซึ่งจมอยู่ใต้ดินโคลนขณะที่กองทัพฟิลิปปินส์ร่วมกับหน่วยยามฝั่งตำรวจและก็สำนักงานดับเพลิงส่งเจ้าหน้าที่ร่วมช่วยเหลือผู้ประสบภัยพายุด้วยนั่นเองเมื่อสี่เดือนที่แล้วฟิลิปปินส์ก็เพิ่งจะเผชิญหายนะจากไต้ฝุ่นไร ซึ่งฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า สี่ร้อย คน และทำให้ประชากรอีกหลายแสนคนต้องไร้ที่พึ่งที่อยู่อาศัยนั่นเองครับผม นี่ก็คือที่มาก็ต้องขอขอบคุณจาก เอ เอฟ พี ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังอย่างไรเดี๋ยวเราก็มาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ ดีว่ายังไงบ้านเราก็ยังไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่ยังไงก็เอาใจช่วยกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง